ตอนนี้ข้างนอกก็มีแต่หิมะนะคะ <laughs> หิมะเต็มเลยนะคะ อันนี้สวนสาธารณะนะคะที่เซวาสโตปอลนะคะ ที่มีน้ำพุนะคะกลางคืนจะสวยมากนะคะมีไฟสวยมากนะคะ โอ้ก็กำลังจะเดินทาง ไปบ้านเพื่อนนะคะไปกินข้าวนะคะ วันนี้นะคะทำต้มยำกุ้งไปฝากเขานะคะ <laughs> อาหารไทยขึ้นชื่อนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดาซี่ดาเนีย